เราจำเป็นจะต้องมีสวไหมถ้าในอนาคตถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ว่าสวแต่งตั้งมาก็สั่งได้ทั้งนั้นอ่ะแล้วก็สวที่จะโดยกระบวนการแบบของมีชัยก็หัวกันมาแล้วก็จัดตั้งกันมาก็ได้
อืม คือสววันชัยสอนสิริเนี่ย บอกว่าจะอะไรกันนักกันหนาค่ะ ก็คือจะแต่งตั้งหรือว่าจัดตั้งเนี่ย ก็สั่งได้บอกได้ขอได้กันทั้งนั้น เออ ตรงนี้ ท่านอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
คืออันนี้มันก็สะท้อนว่าต้องตั้งคำถามเลยว่าเราจำเป็นจะต้องมีสวไหมถ้าในอนาคตถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ว่าสวแต่งตั้งมาก็สั่งได้ทั้งนั้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็สวที่จะโดยกระบวนการแบบของมีชัยก็หัวกันมาแล้วก็จัดตั้งกันมาก็ได้นะ
ค่ะ
หรือถ้าเลือกตั้งมันก็มีปัญหาเดิมนะที่
อืม สภาผัวสภาเมีย
แต่ว่าเรื่องสภาผัวเมียเนี่ยไม่ได้คงจะไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าอันนี้ก็เขียนกฎหมายป้องกันได้แต่ว่าก็ก็อาจจะได้รับการหนุนจากนักการเมืองได้เหมือนกันนะ
พรรคการเมือง ค่ะ
เออมันคือคือหมายความว่าทุกวิธีการของการมีสวเนี่ยมันก็มีปัญหาทั้งนั้นนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้มีสวอยู่ในเมื่อทุกวิธีการมันมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเลือกวิธีการที่มีความสัมพันธ์กับประชาชนให้มากที่สุดเพราะเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมันเลี่ยงไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยจะให้เป็นตัวแทนของอะไรระหว่างตัวแทนพื้นที่กับตัวแทนอาชีพก็ต้องมาคุยกันถ้าเป็นตัวแทนอาชีพเนี่ยก็จะต้องให้เลือกกันเองภายในอาชีพเดียวกันทั้งประเทศ
ค่ะ อืม อืม
ไม่ใช่เลือกเฉพาะคนอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นสมมติว่าอาชีพสื่อเนี่ยนะก็ถ้าใครสมัครในกลุ่มอาชีพสื่อก็ให้คนที่อยู่ในวิชาชีพสื่อทั้งหมดอ่ะเป็นผู้เลือกแล้วทีนี้ถ้าจะถามว่าแล้วใครบ้างล่ะจะอยู่ในอาชีพสื่อบ้างก็ต้องไปลงทะเบียนตอนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยว่าลงทะเบียนเพื่อระบุว่าตัวเองเนี่ยเป็นอาชีพสื่อนะแล้วก็พอระบุตัวเองว่าเป็นอาชีพสื่อก็เลือกตัวแทนที่สมัครภายใต้อาชีพสื่อนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นการเลือกตามกลุ่มอาชีพหรือว่าถ้าจะเลือกแบบตัวแทนพื้นที่แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นในระดับจังหวัดซึ่งอันนี้ก็เคยมีมาแล้วนะครับในการเลือกตั้งเลือกสวครั้งเดิมๆมันก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็แก้ได้ปัญหาได้ไม่ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในท่ามกลางวิธีการต่างๆเนี่ยมันก็มีทางเลือกอยู่สองอย่าง ก็คือหนึ่งเนี่ย ก็เลิกไปเลยไม่ต้องมีเพราะว่าสสอย่างเดียวเนี่ย มันก็เพียงพอในการที่จะ ออกกฎหมายได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องมีสว จะบอกว่าจะมีสวเพื่อกลั่นกรองให้มันรอบคอบมันก็ไม่ใช่ เพราะเอาก็จริงในสังคมไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเคยใช้สภาเดียวเนี่ยมากกว่าสองสภาด้วยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
สภาเดียวเนี่ยจะใช้มากตอนที่มีหลังรัฐการรัฐประหารจะใช้สภาเดียวเนี่ยเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
การออกกฎหมายกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ดูเร็วดีแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ปัญหา อืม
แล้วก็ในโลกนี้เนี่ยเขาก็จะใช้สภาเดียวกันเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าในในสังคมปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ในบทบาทหน้าที่ของสวเนี่ย มันก็มีน้อยลงน้อยลงทุกขณะ ก่อนที่เขากำหนดสวเนี่ยเขากำหนดในช่วงระยะเริ่มต้นของการจัดตั้งประชาธิปไตยในสมัยโบราณ นะตอนนี้มันก็ทุกคนก็มีความรู้สวสสก็มีความรู้มากมายเหนือกว่าสวด้วยด้วยซ้ำไป เพราะงั้นเนี่ยถ้าถ้าถกเถียงกันแล้วเนี่ยฉบับหน้า
คุณบรรณวิทย์คะที่บอกว่าคนสูงอายุเนี่ยลุกก็ปวดนั่งก็ปวดกินก้านตองแล้วหายอันนี้โมหรือเปล่า
อันนี้นะครับบอกคุณเบนเลยไม่ได้โม้คนสูงอายุเนี่ยนั่งโอย
อืม ใช่ปวด
ลุก โอยเพราะมันปวดแล้วทำไมก้านตองมันแน่มาจากไหนเพราะในผักก้านตองมีสารต่อต้านความ
อืม
เหนื่อยล้า